สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีมารีวิวรถกระบะเข้าใหม่ค่ะ สำหรับใครที่มองหารถกระบะเครื่องเบนซินนะคะ คันนี้เป็นตัวโตโยต้านะคะ Hilux Vigo นะคะ 2.7J CNG โรงงานนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 199,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,000 เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้น เลขไมล์อยู่ที่ 155,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง สภาพรถสวยกริบอย่างที่เห็นเลยนะคะ เจ้าของมือเดียวออกห้างเลยสำหรับคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เอาไว้ไปวิ่งงานนะคะ ทักมาได้เลยผ่อนราคาเบาๆเท่านั้นนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวบีพาชมรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มกันจากไฟคู่หน้านะคะ ไฟคู่หน้าจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะคะ มีฝาครอบให้เรียบร้อยแล้ว เป็นรถกระบะตอนเดียวนะคะ เกียร์ธรรมดา สำหรับใครที่มองหาอยู่ แนะนำเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะคะ ผ่อนแค่ 4,000 เท่านั้นเอง สภาพสวยๆเดิมๆเลยรถบ้านเจ้าของมือเดียวออกห้างนะคะ ติดแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวดูด้านในกันดีกว่า เรามาชมด้านในเลยค่ะ พวงมาลัย 3 ก้านนะคะ วิทยุเดิมจากโรงงานระบบแอร์อนาล็อกเกียร์ ธรรมดานะคะ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันชัดๆเลย เลขไมล์ 155,337 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สวยกริบเลยค่ะคันนี้เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีเทานะคะ สภาพเบาะสวยกริบอย่างที่เห็นเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรหาบีได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีพาชมห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องรถคันนี้ดูสภาพห้องเครื่องเลยค่ะ แห้งไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันเลยนะคะ สภาพสวยกริบนะคะ ตัวเพจอยู่ครบสมบูรณ์เลยนะคะ สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบ นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงาน รับประกันได้เลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อน นะคะ คันนี้สวยๆเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะกดลิงก์และแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์กดลิงก์และแอดไลน์มาได้เลยสำหรับคันนี้ Toyota Vigo นะคะ 2.7J CNG โรงงานนะคะ รถปี 11.12 ราคาอยู่ที่ 199,000 บาท ผ่อน 4,000 กว่าบาทเท่านั้น เลขไมล์อยู่ที่ 155,000 กว่ากิโลเมตร อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศกรุงเทพและปริมณฑลถ้าไม่สะดวกเดินทางมามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ มีบริการส่งรถให้คุณลูกค้าถึงบ้านเลย คันนี้ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ สนใจคันนี้ทักมาได้เลย ชอบคลิปนี้กดติดตามและก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวบีลงคลิปใหม่ๆให้ดูกันเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ